คุณครูสุณี โคตมะ เกิดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนา ตำบลจุกเชอ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดจุกเชอ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนดัดดรุณี ระดับอนุปริญญา วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 โรงเรียนบ้านหนองปรือ จังหวัดปราจีนบุรี พุทธศักราช 2530 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านวังหิน อำเภอท่าตะเกียบ พุทธศักราช 2534 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม พุทธศักราช 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนตลาดบางบ่อ ศักดิ์ปรีดาประชาสรรค์ รวมอายุราชการ 40 ปี สมรสกับนายอภัย โคตมะ มีบุตรสองคน คุณครูสุณีเป็นคนขยันขันแข็ง เอาจริงเอาจังในการทำงาน มีระเบียบแบบแผน รอบคอบ งานทุกอย่างที่ทำจึงสำเร็จอย่างงดงาม